จ้า พี่นีสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ ฟ้ามีแต่หมอกค่ะ มีหมอกตอนเช้าคือสิเบิดฝนแล้วล่ะจ้า คือสิเบิดฝนแล้ว จ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ ในช่วงเช้าๆของวันจันทร์ค่ะพี่น้องค่ะ วันจันทร์เนาะ พี่นีกะจะทำงานค่ะพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วจ้ะ เตรียมพร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งพี่นีทำงานได้เลยค่ะ เตรียมตัวทำงาน ใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ แต่เช้าเลยจ้ะ ใส่บาตรแล้วกะกินกาแฟแล้วกะ กินกาแฟกินน้ำชาแล้วก็ทำงานค่ะ ความสุข ความสุขเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้อง ความสุขในการทำบ้านให้สะอาด ทำบ้านให้น่าอยู่เด้อพี่น้อง พี่นีเฮ็ดเอาเองตลอด บ่มีไผเฮ็ดให้ดอกจ้า บ่มีไผเฮ็ดให้พี่นีดอกจ้า อยากทำให้บ้านสวย บ้านสะอาด บ้านน่าอยู่ค่ะพี่น้อง เราก็ต้องดูทุกมุมค่ะพี่น้องค่ะ ทุกหย่อมหญ้าค่ะพี่น้อง พี่นีบ่อยากให้มันสูงไปกว่านี้ เพราะว่าพี่นีโตน้อยเนาะค่ะเนาะ โตน้อยแล้วก็สิเฮ็ดให้เฮาแบบโตบ่ถึง ชีวิตไลฟ์สไตล์ค่ะพี่น้องค่ะ ก็จั่งซี้ล่ะ บ่ได้อยู่ซื่อจักเทื่อ แต่ว่าเมียฝรั่งผู้อื่นเพิ่นบ่ดูแลคักปานนี้ดอกจ้ะ แต่ว่าพี่นีบ่ได้ พี่นีไม่ได้ บ่แม่นเมียฝรั่งเพิ่นก็บ่เฮ็ดดอกจ้ะ ผู้เพิ่นบ่มักเฮ็ด เพิ่นก็บ่เฮ็ดคือเก่า <laughs> เพิ่นก็บ่เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะจ้า พี่นีเห็นแล้ว พี่นี่บ่อยากให้มันสูงค่ะ สูงแล้วมันตัดยาก ไซส์เราไม่ถึง ไซส์เฮาบ่ถึงเฮาก็ตัดยากค่ะพี่น้อง อันนั้นบ้านของน้องสาวค่ะ ข้างนั้นบ้านของน้องสาวค่ะ เพิ่นก็ทำความสะอาดบ้านคือกัน พี่นี่ก็ทำคือกันทุกเช้าค่ะพี่น้อง เพราะว่ายามสวยมามันยาก พี่นี่บ่อยากออกแดดยามสวยมา คนผ่านไปผ่านมาก็สิว่าพี่นี่นี่สบาย เพราะว่าเพิ่นบ่เห็น พวกคนไทยเพิ่นตื่นแต่สวยเนาะค่ะเนาะ บางคน เพิ่นก็บ่เห็นพี่นี่ทำงาน เพิ่นก็ว่าพี่นี่สำบาย ถ้าบ่เฮ็ดหยัง ตั้งแต่พี่นี่เฮ็ดแล้วแล้ว ตั้งแต่เช้าๆ พุ้น ตั้งแต่เพิ่นทันตื่นพุ้นนะจ๊ะ ได้ไปค่ะ ได้ไป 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 แต่พี่นี่เสร็จมุมนี่ค่ะพี่น้องค่ะ งามไป งามไป งามยัง งามยังค่ะ งาม งามยัง เร่งให้แน่ FC FC แม่น้องขวัญ FC พี่นี่ ตัดไว้เดี๋ยวไปเที่ยวมันสิยาวจ้ะพี่น้อง ตัดไว้เวลาไปเที่ยวมันสิยาว เดือนหน้าก็ไปเที่ยวกลับมากะบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายแม่จ้ะ แบ่งละ แบ่งแล้ว แบ่งแล้ว นี่งามแล้วค่ะ งามแล้ว อุ้ย งามแล้วจ้า เบิ่งดิ สวยปะคะ นั่น ได้แล้ว ได้แล้ว ไป พี่นี่สิพาไปมุมนั่นเนาะค่ะเนาะ มุมนั่นค่ะ มา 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 มากับพี่นี่ค่ะ มากับพี่นี่ พี่นี่ลากอัน พี่นี่ลากกัน <laughs> อยากให้บ้านสวยบ้านน่าอยู่ก็ต้องทำงานค่ะ พี่น้อง พี่นี่ต้องทำงานค่ะ พี่นี่ก็ลากกันเข่งไปค่ะ เพราะว่าพี่นี่บ่ถือบ่ไหว มันอันใหญ่ พี่นี่ต้องลาก มื้อนี้ยามมื้อเช้ามุมนี้ก็แล้วดอกจ้ะ เดี๋ยวมุมนี้ก็แล้วแล้วจ้า นี่ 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 นี่มันมีอีกต้นหนึ่งอยู่แถวนี้ค่ะ มีสองอัน แฟนพี่นี่เฮ็ดไว้สองอันค่ะ เฮ็ดไว้สองจุกค่ะพี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่ พี่มี่ก็มีความสุขในการดูแลสวนค่ะพี่น้อง นั่น พี่มี่ปลูกไว้เป็นมุมเป็นมุมจ้ะ พี่นีอยากถ่ายวิดีโอโมเมนต์การทำสวนของพี่นีนำ เพราะว่าพี่นีมีไลฟ์สไตล์แบบ เศรษฐกิจพอเพียงนำเด้จ้ะ แม่นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพี่นีเนี่ยปลูกผักได้จักหน่อย พี่นีก็สิเข้าสวนแล้วจ้ะ พี่นีก็สิเข้าสวนปลูกผักแล้วจ้ะ ถ้ามันสูงหลายเราก็ตัดจุดออกเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ต้นอันนี้ เขาเอิ้นต้นหยัง บ่ฮู้ พี่นีบ่ฮู้จ้ะ พี่นีบ่ฮู้ว่าต้นอีหยังค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ มีคนเข้ามาบ้านพี่นี บ้านพี่นีนี่เป็นตาหญ้าอยู่ เขาเจ้าเข้ามาเขาเจ้าบ่อยากออกไปจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันนั่น มันเป็นตาอยู่ค่ะ เราต้องสร้างสวรรค์ให้เราเองค่ะพี่น้อง เราต้องสร้างสวรรค์ให้เฮาเอง สวรรค์ดิบๆ นี่ล่ะจ้ะ สวรรค์ดิบๆ ค่ะ สวรรค์ที่อยู่กับเฮาค่ะพี่น้อง ที่อยู่กับเฮา แฟนพี่นีมากะ ลาวก็เฮ็ดเวียกของลาว ยามมื้อเช้า ลาวก็เฮ็ดเวียกของลาวอยู่ข้างหลังค่ะพี่น้อง เพราะว่าลาวข้างหน้า ข้างหน้ามันเป็นงานของพี่จ้า เป็นงานของพี่ ข้างหลังเป็นงานของลาว งานสวน ลาวก็สิเฮ็ดคอกๆ แคกๆ จ้ะ ตามภาษาฝรั่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ตัดแต่งกิ่งไม้ กิ่งไหลไปจั่งซั้นแหล้ว หน้าที่ไผหน้าที่มันเด้จ้ะ สามีกับภรรยาคู่นี้ ต้นสูงแล้วต้นนี้ พี่นีตัดสูงโพดซะไดบุ มีสองต้นค่ะ พี่นีตัดออกเบิด มันดูแลหลาย พี่นีก็เลยตัดออกค่ะ ก็เก็บพวกใบพวกหยังออก ใบต้นลีลาวดีมันตกลงมาใส่เนี่ยจ้ะ ต้นลีลาวดีก็บ่เป็นตาปลูกดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าใบมันร่วงหลาย เล็กน้อยก็ว่าไปซ่อมน้ำเด้อจ้ะ ไปซ่อมน้ำ เพราะว่าท่อน้ำแตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิต้องได้ใส่น้ำเด้ เพราะว่ามันแตกแล้วพี่นีก็ปิดๆ ไว้ ถ่ายแฟนมามันก็สิโดนโพดเนาะค่ะเนาะ พี่นีก็เลยว่าสิเฮ็ดเองได้บ่ ว่าซั่นดอก เก็บใบมันออกค่ะ ใบต้นลีลาวดีร่วงลง ร่วงลงใส่ มันก็ดูแบบบ่สวย มันก็ต้องเก็บออกค่ะพี่น้อง นี่นี่นี่ ใบลีลาวดี ถ้าเฮาฮักอันสวนของเฮา เฮาต้องเฮ็ดค่ะพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ด เฮ็ดเพื่อดูแล้วสวยงาม เฮาก็มีความสุขค่ะพี่น้อง คนถามว่า พี่นีเป็นหยังคือเฮ็ดได้สวนหลายปานนี้ เขาเจ้าถามอยู่ แต่ว่าบางคนมีสวนน้อยๆก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะพี่น้อง พี่นีก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง เขาเจ้าจั่งเฮ็ดบ่ได้ พี่นีมี 2 ไร่พุ้นเด้อจ้ะ สถานที่ดูแลแบบคล้ายๆเป็นสวนดอกไม้ไหมจ้ะ ปลูกเองคัก นี่ๆ ต้นนี้งามจ้ะพี่น้อง นี่ๆ ต้นนี้งาม พี่นีซื้อมา 200 กว่าบาทไหมค่ะ แล้วบัดนี้พี่นีก็เพาะเอง ก็เพาะให้มันเกิดไหมค่ะ ตัดอันนี้หน่อยให้มันเกิดใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นั่น แล้วล่ะจ้ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้า พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel กะมาตัดต้นไม้ให้มันกลมสวยเนาะค่ะเนาะ เพื่อบ้านของเราให้น่าอยู่ เวลาคนเขามาบ้านพี่นีเขาสิว่า อุ้ย น่าอยู่จังเลย บ้านร่มรื่นดี เพราะว่าพี่นีเฮ็ดทุกมื้อค่ะ มื้อละ 30 นาที มื้อละชั่วโมง บ่เกินนั่นค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพี่นีกะมีธุระอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ จ้า พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่นีแหน่เด้อค่ะ พี่นีก็สิเก็บความรู้สึกดีๆ นี้ไว้ในดวงใจของพี่นีค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้อง คลิปละคำ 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 นี่ กรรไกรค่ะพี่น้องค่ะ ภาษาฝรั่งเศสว่ากรรไกรใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง กรรไกรใหญ่ภาษาฝรั่งเศสว่า ซีไซ ซีไซค่ะพี่น้อง ซีไซ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>